สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้กันนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ จบการแข่งขัน VNL 2022 ด้วย 0 แต้ม ไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยสำหรับ VNL ครั้งนี้ โดยสถิติของทีมเกาหลีใต้ในทัวร์นาเมนต์นี้ จากการแข่งขันทั้งหมด 12 นัด แพ้ทั้งหมด 12 นัดครับ มีเซตที่ทำได้ 3 เซต และเสียเซตไป 36 เซตครับ จบอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนใน VNL 2022 ซึ่งแน่นอนว่าทางแฟนๆวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ ที่ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงทีมของพวกเขากันอย่างดุเดือดเลยนะครับ บางก็ว่าเล่นไม่คุ้มกับเงินเดือนที่ได้รับ ซึ่งบางคนก็ตัดพ้อว่า ต่อจากนี้เป็นต้นไปการเอาชนะในระดับนานาชาติคงยากมากสำหรับเกาหลีใต้ เราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะพูดคุยอะไรกันไว้บ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้คนแรกครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า โปรดส่งเสริมการแปลงสัญชาติของผู้เล่นสัก 3 คนสำหรับเล่นทีมชาติ จากทวีปอเมริกาใต้หรือเอเชียกลาง ที่ตัวสูงแข็งแรงและคล่องตัว หรือหาผู้เล่นที่ต้องการมาอยู่อาศัยที่เกาหลีใต้ บวกกับเงินเดือนประจำปี 50 ล้านวอน ประสิทธิภาพผู้เล่นทีมชาติในปัจจุบันคงเป็นเรื่องยากที่จะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศของเอเชียนเกม และนับประสาอะไรกับการเข้าร่วมโอลิมปิก ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ความล้มเหลวใน VNL ทั้งหมดนี้ มันคือความผิดของสมาคมและผู้จัดการ ไม่ใช่ผู้เล่นโดยทั้งหมด พวกเขาได้พยายามเต็มที่แล้วกับทักษะทั้งหมดของพวกเขาที่มี ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่าจากนี้เป็นต้นไปมันอาจจะยากมากขึ้นในการแข่งขันระดับนานาชาติ เพราะการเล่นวอลเลย์บอลด้วยความเร็ว คุณต้องสร้างทีมเวิร์กและความมั่นใจ จะเกิดอะไรขึ้นกับวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ถ้าทุกอย่างยังไม่ได้รับการแก้ไขในตอนนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ทักษะการเล่นต่ำที่สุด แต่เงินเดือนสูงเกินไป เมื่อเห็นฝีมือทีมชาติครั้งนี้ ก็หวังว่าลูกสาวของฉันจะเล่นวอลเลย์บอล เพียงเพื่อรับเงินเดือนที่สูงเท่านั้น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ หากคุณเป็นนักกีฬาที่มีเงินเดือนที่สูงมากๆ คุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบการวิจารณ์ของแฟนๆ คุณก็เลิกเล่นวอลเลย์บอลไปซะ น่าแปลกใจมาก ทำไมเงินเดือนผู้เล่นของเราสูงเกินไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ผู้เล่นบางคนอาจจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดการเติบโตแล้วไม่สามารถพัฒนาเกินขีดจำกัดของพวกเขาได้อีกต่อไปเงินเดือนประจำปีกว่า150ล้านวอนกับฟอร์มการเล่นที่ไม่มีเสถียรภาพเมื่อไหร่จะซ่อมปรับปรุงมัน ถ้าคุณต้องการเป็นนักกีฬาอาชีพฟอร์มของคุณต้องมีความยืดหยุ่นโดยธรรมชาติมากกว่านี้ และความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า หลังจากนี้คงไม่มีใครคิดว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้จะชนะทีมไหนได้อีกต่อไปเพราะเราจะถูกกำหนดให้ต้องแพ้เสมอ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ทำงานหนักมากมันเป็นเกมที่เราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว และผู้เล่นระดับโลกก็สูงมากเกินไปสำหรับเรา และความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกคุณแย่มากคุณไร้ทักษะในทุกอย่างพวกคุณเพียงได้รับเงินเดือนแบบสบายๆเท่านั้น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าทุกอย่างน่าผิดหวังอย่างที่สุดฉันอาจจะไม่ได้วิจารณ์พวกเขาแต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมทีมมืออาชีพและทีมนักเรียนมัธยมต้นถึงไม่มีความแตกต่างกัน ทำผิดพลาดเยอะมากแล้วก็ตีบอลเสมือนคนไม่มีแรงซึ่งมันดูไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มาเป็นความจริงใช่ไหมที่พวกคุณบอกว่าทำดีที่สุดแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ สภาพทีมเกาหลีใต้ในครั้งนี้ดูไม่มีความพร้อมใดๆกับการแข่งขัน ไม่มีพื้นฐานวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งเลยจริงๆและร่างกายก็ช้ามากๆและความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายควรทราบว่ามันน่าอับอายมากแค่ไหนกับความล้มเหลวของทีมเกาหลีใต้ใน VNL 2022 เรากำลังเข้าสู่ยุคที่ตกต่ำจริงๆหรอ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มันเป็นการเลือกผู้เล่นที่ผิดพลาด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ผู้เล่นรุ่นพี่ที่เล่นได้แย่มีเพียงเงินเดือนที่สูงเท่านั้นแต่ทักษะการเล่นของพวกเขาตกต่ำมากๆความคิดเห็นของคนต่อมาครับ พื้นฐานการเล่นมีความสำคัญมาก ผู้เล่นตัวสูงๆหลายคนแต่ไม่มีการฝึกซ้อมวิธีการป้องกันที่ดี ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันน่าหงุดหงิดมากพวกเขาคือความหวังใหม่จริงๆหรอเซตเตอร์ไม่สามารถหลอกคู่ต่อสู้ได้เขามักจะโยนบอลแบบเดียวอยู่เสมอความคล่องตัวของทีมก็ดูจะช้ามากน่าผิดหวังสำหรับผู้เล่นเหล่านี้กับการจ่ายเงินเดือนที่สูงให้กับพวกเขา และความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ขาดคิมยอนคยองไม่ได้จริงๆใช่ไหม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ผลงานของพวกเขาในครั้งนี้ฉันมีเพียงคำถามเดียวว่าทีมชาติมีความหมายมากแค่ไหนสำหรับพวกเขา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทีมเด็กใหม่ของญี่ปุ่นยังเล่นดีกว่าเรามากตอนนี้เราอยู่ที่ไหนถ้าเล่นแบบนี้แม้แต่เวียดนามไต้หวันหรือเกาหลีเหนือก็แพ้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ จะเกิดอะไรขึ้นหากเราให้ความกล้าหาญและกำลังใจมากกว่าการตำหนิ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า จะทำอย่างไรกับความอับอายระดับชาติ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า คิมยอนคยอง ยางฮโยจิน คิมซูจี พวกเขาคือช่องว่างที่หายไป และไม่มีใครสามารถรับช่วงต่อจากพวกเขาเหล่านี้ได้เลยจริงๆ และสุดท้ายมันก็จบลงด้วยความอับอาย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ หากคุณเล่นวอลเลย์บอลมานาน 10 ปี คุณควรจะสามารถเล่นกับลูกบอลได้ดีกว่านี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า น่าสงสารทีมชาติของเราจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เงินเดือนประมาณ 450 ล้านวอน กับการเล่นในระดับโลก มันไม่พอสำหรับพวกเขาเหรอ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ บอกว่า มันน่าอับอายมากที่เห็นกีฬาเกาหลีใต้ล้มเหลว และคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ในคลิปนี้ครับ คอมเมนต์ว่า อย่าโทษผู้จัดการทีมเลย ถ้าจะโทษโค้ชก็ต้องโทษโค้ชของแต่ละทีมในบ้านเราสิ ผู้จัดการทีมในประเทศจะต้องรับผิดชอบ ในการไม่ยกระดับทักษะของผู้เล่นไปสู่ระดับสากล แต่คุณจะโทษใครในเมื่อผู้เล่นไม่มีจุดมุ่งหมายและเป้าหมาย ฮ่าฮ่าฮ่าและนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง SPORTS COMMENT ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ